วันนี้เรามีนัดถ่ายรูปบ้านตั้งแต่เช้าเลยนะครับ บ้านหลังนี้นะครับอยู่ในหมู่บ้านเศรษฐศิริพหลวัชรพลนะครับ ส่วนกลางเนี่ยจัดเต็มมาก เจ้าของยังมาอยู่บ้านนี้ไม่ถึง 1 ปีเลยนะครับ ถือว่าใหม่มากหลังจากถ่ายรูปบ้านหลังแรกเสร็จนะครับ เราก็จะมาพักกินข้าวกลางวันกัน ร้านนี้นะครับคือร้านบึงมารวย เป็นร้านที่บรรยากาศดีอร่อยมาก ตามมาด้วยถ่าย list ต่อไปนะครับ ก็คือเป็น list เช่านะครับ เป็นบ้านหรูอยู่ในโครงการนันทวันสวนหลวงร9นะครับ เป็นบ้านที่ใหญ่มาก สามารถทำได้สูงสุดถึง 6 ห้องนอนเลย บ้านหลังนี้นะครับ เจ้าของเชื่อเรื่องฮวงจุ้ยมาก ก็จะมีของตกแต่งและการออกแบบให้ถูกหลักนะครับ หลังจากถ่ายรูปการตลาดเสร็จหมดแล้วนะครับเราก็จะมาที่งานหนังสือกัน วันนี้ก็ใกล้วันสุดท้ายแล้วครับ คนก็ยังเยอะมาก แน่นอนครับ เราก็ต้องจัดมาสักเล่มนึง หนังสือของ Rich Dad ตอนไปทำงานไปรถนะครับ แต่ตอนกลับเนี่ยขอกลับ BTS นะครับ เพื่อความสะดวกสบาย สุดท้ายก่อนกลับถึงห้องนะครับ ขอติดไม้ติดมือมาอย่างนึง ก็คือตู้ปลานะครับ จัดมาอีก 10 ตัว เป็นอีกหนึ่งวันที่สนุกมากๆครับ